ทอดประมาณเท่าไหร่
20 นาที
ฮะ
20 นาที
ทอดประมาณ20 นาที สวัสดีครับ ผมโกจังเจบีนะครับ กับช่องเงาะป่าพาตะลุยนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำ ไก่ KFC ทำก็ได้ ขายก็ได้ อร่อยเปล่าไม่รู้ อันดับแรกก็เตรียมเนื้อไก่นะครับ เป็นน่อง ก็เป็นชิ้น เนาะ อันดับแรก ก่อนเลยอันดับแรกเราใส่ผงปรุงรสไปนะครับกี่ช้อน
ดูไก่ดิ
สอง
2 ช้อน3 ช้อน
สอง
พอ
ก็ น้ำมันหอย ใส่เยอะป่ะ
เขาเรียกซอสหอย ใส่ไป
พอป่ะ
พอ
แค่นี้นะก็มา คลุก ให้มันเข้าเนื้อ เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ เข้าเนื้อ ให้มันเข้าเนื้อคลุกไปเรื่อยๆนี่ครับให้มันเข้าเนื้อปั๊บ พอ ตัดเป็ดหัว ใส่ลงไป ตามเนื้อไก่เลยนะ อันเล็กไปป่ะวะ ใส่น้ำ
อันนี้น้ำกินนะคะไม่ใช่น้ำก๊อก
แล้วเราก็จะมา คนให้มันเข้ากันก่อน ให้มันเหนียวเลย อยู่ไหม
ลองยกแป้งขึ้นดิ
ฮะ
ยกแป้งขึ้น มันไม่เหนียวนะต้องใส่แป้งเพิ่ม
ใส่แป้งเลยเหรอ ใช่เหรอ พอป่ะ
อีกนิดนึง แล้วก็คนใหม่คนไม่ใช่วน
โอ้ใช้คน นี่ ไก่ KFC นี่ ตีมันแตกเลย ตีมันแตก
ยก แป้งขึ้นเออพอละ
ตีมันไข่อะ ให้มันแตก คิดว่าแตกอย่าง ให้มันละเอียดเลย โอเค
ทำ
อันดับต่อไปก็ชุบไก่นะครับนี่ ชุบลงไปเลย อันดับต่อไปครับใส่แป้ง ลงไป นี่นะจ๊ะ ก็เอาไก่ที่เราชุบแป้งไว้เนี่ย โปะ ลงไป แล้วก็โปะ ใหญ่เกินกรอบ นี่นะจ๊ะ ปึ๊บ โปะให้ทั่ว ก็ ปิดฝา ทำการ สูงต่ำ นี่เขย่าไปให้ทั่วครับเขย่าไปเลย เขย่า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  ไหน ไหนเขย่าทำหน้าด้วย ทำหน้าไงเขย่า อันดับต่อไปก็ เอาไก่ลงกระทะทอดนะครับผม นี่
รอ
ทอดประมาณเท่าไหร่
20 นาที
ฮะ
20 นาที
ทอดประมาณ20 นาทีนะครับผมนี่
ใช้ไฟกลาง
อะไรนะจ๊ะ
ใช้ไฟกลาง
ใช้ไฟกลางครับผม อ๋อเริ่มจะเหลืองแล้ว หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับไก่ KFC ก็จะมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เนี่ย KFC เลยเนาะใช่ปะ เหมือนไหม พี่มิกขอช้อนหน่อยดิ
พร้อม
นี่ซอส ช้อนลูกช้อนนี่วางให้ซี ซีกินน่องนะ ครับขอบคุณครับอันนี้ก็ สามารถทำ ทานเองที่บ้านได้นะครับ ไม่ต้องไปสั่งเขาทาน กินไม่เยอะด้วยทานเหมือนกันเก็บเหมือนกันเลย เคซี่ลุย
จิ้มซอสลูกมีซอส
จิ้มซอสด้วยซอสให้ขอจานอีกใบดิ ขอจานให้พ่อไป โอ้นี่โชว์ด้วยโชว์ซอสด้วยอ๋อยั่วเลย
อร่อยไหม
โอ้โห
สุดยอดโอ้โหยกนิ้วให้เลย
อร่อยไหมลูก บอกเอาจาน
อ๋อ
เอาอะไรมาให้เนี่ย อร่อย ลุยเลย
โอ้
ลุย
อะไรคืออะไร
นี่ กินไปก่อน
เก่งเก่งเก่ง
กินไปทานไป
พ่อไม่ฉีกกิน
นี่เลยนี่อย่างนี้เลย
ฉีกให้ลูกดิ ของอด
อืม อืม สุดยอด อร่อย สามารถทำอะไรง่าย ครับอะไรอ้าว สุดยอด อร่อยปะอ่ะเฮ้ย ยุ่งกินไป อันนี้น้ำอะไร น้ำอุ่น อ๋อครับ แล้วแต่ความชอบอ่ะ อืม ทำทานได้เลย อืม เบาหน่อย
หนูไม่กินแล้วเหรอ
มาขึ้นมา ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม ก็ ฝากช่องเงาะป่าพาตะลุยด้วยครับผมโกจังเจบีนะครับแล้วก็นี่ใคร เชลซีอะไร
เชลซีน้องเชลซี
โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับ บ๊ายบายด้วยบาย ขอบคุณกัน
เชลซีฝากช่องพ่ออย่าง
เชลซีฝากช่องพ่ออย่าง
พ่อโกจังเจบีครับ
ทางนี้ด้วย คือโอเค
อ๋อ mini heart
Mini heart
mini heart
บาย บาย